ทำอย่างไรจึงจะเปลี่ยนความปรารถนาและความต้องการเป็นกำไรงามให้ชีวิต วันนี้จะขอนำเรื่อง Eight Steps to Abundance มาเล่าสู่กันฟังค่ะ เรามาเริ่มก้าวสู่ความรุ่งโรจน์แห่งชีวิตไปด้วยกันเลยค่ะ เคยคิดหรือรู้สึกบ้างไหมคะว่าทำไมคนบางคนถึงได้โชคดีอะไรอย่างนี้ จะจับจะทำอะไรก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด ในแบบที่เรียกได้ง่ายๆว่าเป็นพวกมีสัมผัสทองคำหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกกันว่า The Golden Touch เห็นแล้วก็ชักอยากจะมีสัมผัสทองคำอย่างเขาบ้างจริงๆ ทีนี้เรามาลองหยุดแล้วคิดกันดูสักนิดนึงนะคะว่ามันน่าจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือ มีกลยุทธ์ มีเทคนิค วิธีการอะไรแน่ๆ ที่ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จแบบนั้น ก็แล้วถ้าเราสามารถหยิบยืมเจ้าเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านั้นมาใช้ได้บ้างล่ะ คำถามก็คือ แล้วเราจะสามารถประสบความสำเร็จอย่างพวกเขาได้ไหม มันจะเป็นไปได้ไหมที่เราอีกคนหนึ่งที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้ดีขึ้นได้ และสุดท้ายก็คือเราจะสามารถเปลี่ยนความปรารถนา เปลี่ยนสิ่งที่เราชื่นชอบหลงไหล ให้กลายมาเป็นเงินเข้ากระเป๋าเราได้บ้างหรือเปล่า เรามีความเชื่อว่ามนุษย์แทบทุกคนบนโลกนี้ล้วนมีศักยภาพแฝงที่บางครั้งตัวเองก็ไม่รู้ หรือบางครั้งเราก็เมินเฉยกับสิ่งที่เรามีนั้นจนมันหดหายไปในที่สุด ลองฟังทางนี้ดูหน่อยเถอะค่ะ ลองมองดูตัวเองดีๆอีกสักครั้ง มีอะไรบ้างหรือไม่ที่เรารู้สึกว่า เออนะ เราเองก็สามารถทำสิ่งนี้ได้ดีกว่าคนอื่นๆ อีกหลายคนเหมือนกันนะ แล้วจู่ๆเราก็ เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาเก่งกว่า คล่องกว่า ดีกว่า หรืออะไรก็ตาม แล้วก็มานั่งนึกใหม่ว่า เฮ้อ สุดท้ายแล้ว ไอ้สิ่งที่เรามี มันก็แค่นั้นเอง มันไม่ได้วิเศษเลิศเลอไปสักเท่าไหร่เลย ยังค่ะ ยังไม่พอ เรายังทำร้ายความสามารถของตัวเองได้อีก ด้วยความคิดที่ว่า ความสามารถที่เรามีเหนือกว่าคนอื่นนั้น มันช่างไร้ค่าเสียนี่กระไร เอาเข้าอีกแล้วไหมล่ะ กับการดูถูกตัวเอง ก็คุณยังไม่เชื่อและไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณมี คุณยังจะรอให้ใครเล่า มาเห็นแล้วบอกกับคุณว่า เฮ้ย ความสามารถของคุณน่ะ มันมีค่ามากนะ และถ้าคุณพัฒนามันไปในทางที่ถูกแล้วก็ คุณก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนโลกนี้ให้ดีขึ้นได้เช่นกัน เอาตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ เช่น ถ้าเราเป็นคนชอบเล่นเกมมากๆ เล่นได้ทั้งวันทั้งคืน ไม่เหนื่อย ไม่นอนเลยก็ยังได้ และอาจจะมีหลายคนมาบอกคุณว่า คุณก็เป็นแค่นักเล่นเกมที่ฆ่าเวลาไปวันๆหนึ่งเท่านั้น แล้วก็มานั่งนึกว่า จริงด้วยนะ ฉันก็แค่คนบ้าเกมคนหนึ่งที่ไม่สามารถทำประโยชน์อะไรให้งอกเงยขึ้นมาได้เลย แน่นอนค่ะ ความสามารถที่คุณมีมันก็จะจบแค่นั้น แล้วคุณก็จะมีข้ออ้างที่แสนดี เอาไว้ใช้ว่าที่คุณไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยในชีวิต ก็เพราะคุณเป็นแค่พวกเล่นเกมเก่งเท่านั้นเอง อย่างอื่นไม่เก่งเลยทำกับข้าวไม่เก่ง ร่างกายไม่แข็งแรงก็เลยเป็นนักกีฬาไม่ได้ เสียงไม่เพราะก็เลยเป็นนักร้องไม่ได้ หน้าตาไม่ดีก็เลยเป็นนักแสดงไม่ได้ สมองทึบจำอะไรไม่ค่อยได้ เรียนไม่เก่ง ทุกอย่างนั้นล้วนไม่มีอะไรดี มีดีก็แค่เล่นเกมไปวันๆอย่างเดียว เรื่องของเรื่องก็คือ ถ้าใครที่เคยได้อ่านได้ฟังหนังสือเรื่องคิดเป็นเห็นทางรวยแล้วก็ ขอยกคำพูดในหนังสือนั้นมาพูดในครั้งนี้ว่า คุณต้องเห็นไม้ในต้นไม้ด้วย เมื่อคุณเห็นไม้ในต้นไม้แล้ว คุณอาจจะพอมองต่อไปได้อีกหน่อยหนึ่งว่า คุณอาจจะเห็นเก้าอี้ในต้นไม้ คุณอาจจะเห็นโต๊ะในต้นไม้ คุณอาจจะเห็นบ้านในต้นไม้ คุณอาจจะเห็นได้อีกหลายสิ่งหลายอย่างในต้นไม้นั้น เพราะต้นไม้นั้นไม่ใช่แค่ต้นไม้ มันเป็นได้มากมายตามจินตนาการของคุณที่จะพัฒนาให้มันเป็นไป ถ้าคุณเห็นศักยภาพในการเล่นเกมของคุณ และพัฒนามันไปในทางที่ถูก คุณก็สามารถประสบความสำเร็จจากสิ่งนั้นได้ และที่สำคัญก็คือ คุณจะยิ่งเป็นสุข มีความสุข เพราะคุณได้ประสบความสำเร็จในการทำสิ่งที่คุณรัก เพียงแต่คุณต้องเห็นให้มากกว่าเดิมเท่านั้น ตัวอย่างเช่น เอาละนะ ถ้าเก่งเกมนัก ก็สอนวิธีการเล่นเกมให้กับคนอื่นซะเลย ยังมีอีกหลายคนที่รู้ไม่เท่าคุณ และต้องการความรู้จากคุณ หรือแม้กระทั่งเล่นเกมมามาก จนอยากสร้างเกมเป็นของตัวเอง ตามจินตนาการของเรา ก็พัฒนาความสามารถเพิ่มเติม จนกลายเป็นโปรแกรมเมอร์ หรือนักพัฒนาเกมไปเลยก็ได้ ยังค่ะยังไม่หมด เดี๋ยวนี้เขามีการแข่งขันการเล่นเกมกันแล้ว ก็เล่นให้มันสุดๆ แล้วเป็นแชมป์มันไปซะเลยก็ยังได้ ตัวคุณเองก็เหมือนต้นไม้ที่สามารถแตกกิ่งก้านสาขาไปได้ สุดแต่ใจคุณจะต้องการ แล้วนี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง เรามาเข้าเรื่องวิธีการกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ว่าเมื่อเราลองสำรวจตัวเราเองกันแล้ว พอจะมองเห็นบ้างแล้วว่า ตัวเรานี้มีดีอย่างไร และอยากจะพัฒนาหรือแตกกิ่งก้านไปในทิศทางไหน เรามาดูกันว่า พอจะมีวิธีการอย่างไรบ้าง ที่จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จ และพาเราไปสู่ความรุ่งโรจน์ได้ง่ายขึ้น ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าหนทางสู่ความสำเร็จนั้นจะง่ายหรอกนะคะ เพียงแต่การขับรถที่มีแผนที่หรือป้ายบอกจุดหมายปลายทางย่อมช่วยให้เรารู้แนวทางที่จะไปได้ง่ายขึ้นเท่านั้นเองค่ะ คำถามก็คือ ถ้าคุณเห็นแผนที่แล้ว มันดูช่างเป็นทางที่ออกจะน่ากลัวอยู่สักหน่อย คุณยังจะไปต่อหรือไม่คะ ถ้ายังอยากไปต่อ ก็ลองฟังกันดูค่ะว่า 8 ขั้นบันไดที่จะพาเราไปสู่ความรุ่งโรจน์มีอะไรบ้าง ขั้นแรกก็คือ จงมีความคิดที่จะมุ่งสู่ความรุ่งโรจน์ ลองคิดดูสิคะว่า โลกเราทุกวันนี้เร็วขึ้นมากมายขนาดไหน คำพูดของเราสามารถข้ามไปสู่คนอีกซีกโลกหนึ่งได้อย่างง่ายดายรวดเร็ว แบบที่เรียกว่าเรียลไทม์กันเลยทีเดียว คือพูดปุ๊บ อีกคนบนซีกโลกก็ได้ยินปั๊บ หรือไม่ใช่แค่คนเดียว หลายคนก็ได้ด้วย ก็ถ้านึกย้อนกลับไปสัก 20-30 ปีดูเล่า เราก็คงพอจะเห็นความรวดเร็วของการพัฒนาตัวเองของเทคโนโลยีที่ต้องการทำให้ชีวิตคนเรานั้นง่ายขึ้น และเทคโนโลยีก็ยังไม่หยุดการพัฒนา ยังคงเดินหน้าของมันต่อไปเรื่อยๆ ตัวเราเองก็เหมือนกัน ลองคิดแค่ว่าจะมีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง เมื่อก่อนนี้ยากนักหนา แต่ปัจจุบันนี้เราสามารถมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองได้ โดยใช้เวลาในหน่วยนาที ไม่ใช่ชั่วโมง ไม่ใช่วัน ไม่ใช่เดือนอีกต่อไปแล้ว อยากขายของหรอ ตลาดออนไลน์มีให้เลือกใช้ฟรีไม่รู้กี่ที่ต่อกี่ที่ สิ่งที่เราต้องทำคือการเรียนรู้ที่จะเปิดรับความคิดที่จะมุ่งสู่ความรุ่งโรจน์นั่นซะ เพราะโอกาสมีมากมายนัก สิ่งสำคัญคือขอให้เราเข้าใจว่า ถ้าเราคิดจะพัฒนาความคิดในส่วนนี้แล้ว แน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงความเชื่อในแบบเดิมๆ หรือการเปลี่ยนแปลงนิสัยในแบบเดิมๆ ที่ยึดติดกับความคิดที่ว่า เรามันก็แค่นั้น ไม่ใช่สิ่งง่ายเลยค่ะ เพราะเมื่อเราต้องการจะทำอะไรสักอย่างก็ตาม ในตอนแรกมันย่อมติดโน่นขัดนี่เป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง แต่เราต้องรู้สึกภายในลึกๆว่ามันเป็นไปได้ เราทำได้ และทำจนกว่ามันจะเกิดผลอย่างนั้นจริงๆ บางครั้งมันใช้เวลาแน่นอน ตัวอย่างง่ายๆ เช่น อย่างที่ได้พูดไปแล้วว่า การมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองนั้น เป็นเรื่องที่ทำกันได้ในหลักของนาที และถ้าวันนี้คุณมีความคิดที่จะมีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง คำถามต่างๆจะตามมามากมาย เช่น จะเปิดกับ host ไหนดี จะจดโดเมนชื่ออะไรดี จะทำเว็บให้ออกมาหน้าตาแบบไหนดี และอีกสารพัดคำถาม แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ เรื่องของเรื่องคือ คุณเป็นแค่คนใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับการเปิดเว็บไซต์อะไรเลย ไม่รู้จักโดเมน ไม่รู้จักการออกแบบ ไม่รู้จักขั้นตอนการเปิด สิ่งที่คุณต้องทำคือศึกษาว่าจะต้องรู้อะไรบ้างก่อน แล้วนั่นก็อาจทำให้คุณเหนื่อยใจ ท้อใจ แล้วก็คิดไปว่า ก็ไหนบอกว่ามันเปิดง่ายๆ แค่ไม่กี่นาทีก็ทำได้แล้วไงล่ะ นั่นคือการบอกคุณว่า ถ้าคุณรู้ทุกอย่างอยู่ในใจแล้ว รู้แหล่ง รู้วิธีการอย่างชัดเจนแล้ว คุณจะใช้เวลาไม่นานเลย แต่ถ้าตอนนี้ยังไม่รู้ สิ่งที่คุณต้องมีก็คือ รู้ว่ามันเป็นไปได้เช่นนั้นจริงๆ และศึกษาวิธีการที่จะทำให้มันเป็นเช่นนั้น นั่นเอง แล้วก็เมื่อคุณทำเป็นแล้ว คุณจะรู้ว่ามันช่างง่ายดายเหลือเกิน การมีความคิดที่จะมุ่งสู่ความรุ่งโรจน์นั้น คือการเชื่อว่ามันเป็นไปได้ คือการมองเห็นบ้านในต้นไม้ แล้วเมื่อเห็นว่าต้นไม้มันสามารถทำเป็นบ้านได้ เราจะเริ่มศึกษาว่าจะเอาอะไรมาตัดต้นไม้ดี จะตัดต้นไม้ให้เป็นรูปร่างอย่างไรดี จะใช้ต้นไม้กี่ต้น จะประกอบมันอย่างไร สิ่งนี้ล่ะค่ะที่อาจหนัก สิ่งนี้ล่ะค่ะที่อาจทำให้เราเหนื่อย แต่ถ้าเราก้าวขึ้นบันไดขั้นนี้มาแล้ว เราจะรู้ว่าเรามีภาพแห่งความสำเร็จนั้นในใจ เพื่อใช้เป็นกำลังใจให้เรามุ่งไปไม่หยุดยั้งนั่นเอง เราเรียกมันอีกอย่างว่า mindset ซึ่งไม่รู้ว่าจะแปลเป็นภาษาไทยสวยๆ ที่เข้าใจง่ายได้อย่างไร เอาเป็นว่า mindset มันคือความเชื่อที่ส่งผลต่อพฤติกรรม หรือการกระทำของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเป็นผู้ชนะ เราก็ต้องคิดและเชื่ออย่างผู้ชนะ ถ้าเราอยากเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ เราก็ต้องคิดต้องเชื่ออย่างผู้ที่ประสบความสำเร็จ แล้วความเชื่อเหล่านั้นจะก่อให้เกิดการกระทำที่นำเราไปสู่จุดจุดนั้นนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ขั้นที่2กันเลยค่ะ ขั้นที่2ก็คือ เล็งเป้าหมายไปที่ดวงจันทร์ เขาบอกว่าจงเลือกเป้าหมายที่คุณต้องการที่จะบรรลุซะ แล้วก็เชื่อว่าคุณทำได้ จากนั้นก็แค่พุ่งตรงไปซะก็เท่านั้นเอง ถ้าคุณเลือกที่จะไปให้ถึงดวงจันทร์ สิ่งที่จำเป็นก็คือทำมันซะเดี๋ยวนี้ วันนี้มีอะไรที่คุณต้องการ มีอะไรที่คุณปรารถนา มีอะไรที่คุณอยากทำให้มันเกิดขึ้น ก็แค่ทำมันซะ แล้วก็รู้ไว้ด้วยว่าคุณอาจต้องล้มเหลวไม่เป็นท่า ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง แต่ก็ขอให้รู้ไว้ด้วยว่า แม้แต่การล้มเหลวนั้น คุณก็ยังก้าวไปข้างหน้าเสมอ ขอขยายความเพิ่มเติมสำหรับผู้ฟังที่ไม่เคยได้ยินคำว่า Shoot for the moon หรือที่พอจะแปลให้ฟังง่ายๆว่า เล็งเป้าหมายไปที่ดวงจันทร์ นั้นเป็นคำที่ใช้กันมานานแล้ว หรือผู้อ่านอาจจะได้อ่านได้เห็นมาบ่อยพอสมควรแล้วก็ไม่ทราบได้ แต่มันหมายความลึกซึ้งไปถึงคำที่ว่า จงฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงนั่นเองค่ะ นั่นคือให้เราจงคิด จงจินตนาการ จงเป็นอิสระจากพันธนาการแห่งความคิดเก่าๆของตัวเอง แล้วเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้ทั้งนั้น จงคิดไปให้ไกลสุดโต่ง แล้วก็เชื่อเช่นนั้น แล้วก็เริ่มเดินตามความฝันที่เราต้องการ พยายามจนกว่ามันจะเป็นจริงขึ้นมาได้นั่นเองค่ะ ถึงแม้ในชีวิตนี้เราอาจจะไม่ได้ดังที่ฝันไว้จริงๆ แต่เราก็ได้ก้าวออกมาจากจุดๆเดิมแล้ว และลองมองย้อนกลับไปดูเถอะค่ะ คุณจะเห็นได้ว่าคุณก้าวออกมาไกลทีเดียว และแต่ละก้าวนั้นให้ภูมิใจกับตัวของคุณเอง ขอยกตัวอย่างสักหน่อยก็แล้วกันนะคะ ตัวอย่างเช่นว่า ถ้าใครเป็นพนักงานขาย ปกติแล้วเราอาจจะมีเป้าหมายเช่นว่า ปีหน้าจะทำยอดขายให้เพิ่มขึ้นสัก 10% เป็นต้น การเล็งไปที่ดวงจันทร์นั้นก็เหมือนกับการที่เราเพิ่มเป้าหมายให้ใจแกร่งขึ้นอีก เช่นว่า เอาวะ ปีหน้าตั้งใจจะทำยอดขายเพิ่มขึ้นให้ได้ 30% เลยเป็นไร จากนั้นก็ตั้งใจทำเพื่อมุ่งสู่เป้าหมายนั้น สุดท้ายแล้ว สิ้นปีคุณอาจจะทำได้แค่ 20% ก็ตามที แต่คุณก็จะเห็นแล้วว่าคุณมาได้ไกลทีเดียว แล้วปีหน้าคุณอาจจะพอมองเห็นแล้วว่า จริงๆแล้วคุณมีศักยภาพมากพอที่จะทำได้มากกว่านี้ มากกว่านี้อีก ขั้นที่ 3 ความรวดเร็วคือผลลัพธ์ สิ่งนี้หมายความว่าอย่างไร ไม่รู้ว่าเคยได้ยินคำว่า money love speed กันมาบ้างหรือเปล่า และอีกอย่างก็คือเขาว่าในซิลิคอนวัลเลย์เขามีสุภาษิตที่ว่า fail fast fail often fail forward สิ่งเหล่านี้หมายถึงว่าถ้าคุณต้องการจะสร้างผลิตภัณฑ์อันใดสักอย่างหนึ่ง แบบที่เรียกว่าออกมาสมบูรณ์แบบ 100% ตามที่คุณต้องการแล้วล่ะก็ คุณจะเสียเวลานานเกินไป นั่นก็เพราะว่าไม่มีตลาดไหนๆมานั่งรอคุณหรอก ต้องนั่งรอที่คุณจะทดสอบโน่นทดสอบนี่ จนกว่าจะ 100% แล้วค่อยปล่อยออกสู่ตลาด คู่แข่งก็แซงหน้าคุณไปหมดแล้ว ก็ดูเอาเองแล้วกันค่ะว่า โปรแกรมที่เราๆท่านๆใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ยังมีบั๊กกันอยู่เลย ใช้ไป เดี๋ยวก็มีเวอร์ชั่นใหม่ออกมา บอกว่าแก้ไขนั่นนี่ ปัญหาโน้นปัญหานี้แก้ให้แล้วนะ หรือไม่ก็เพิ่มเติมโน่นนี่ให้ดูวิจิตรพิสดารขึ้น ปรับปรุงโน่นนิดนี่หน่อย เราเองในฐานะผู้ใช้ ไม่ว่าโปรแกรมไหนออกมา ถ้าเป็นประโยชน์ ช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้น เราก็ยินดีจะใช้ เราคงไม่รอสิ่งที่สมบูรณ์แบบเลิศเลอ ที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ใช้หรอก จริงไหมคะ หรือถ้าพูดแบบบ้านๆ ก็เช่นว่า ถ้าเรากำลังหิวโซแบบสุดๆ เราคงไม่นั่งรอต้มยำกุ้งรสเด็ด ที่ยังหากุ้งไม่ได้สักตัว แทนที่จะกินข้าวไข่เจียวหรอก ก่อนแล้วถ้าคนทำบอกคุณว่า ไม่ได้นะ คุณต้องรอกินต้มยำกุ้งรสเด็ดของร้าน ที่กำลังจะไปหาซื้อกุ้งที่ดีที่สุด ใหญ่ที่สุด จากตลาดที่ไกลออกไป เพื่อมาทำต้มยำกุ้งให้คุณกิน คุณคงเผ่นออกจากร้านแล้วเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นเพื่อซื้อขนมจีบซาลาเปากินแทนแล้วล่ะค่ะ และนี่ก็เช่นเดียวกัน มันเป็นไปได้มากทีเดียวที่เราจะผลาญเงินแล้วก็เวลาให้เสียไปเปล่าๆ เพียงเพราะเราไม่ปล่อยสินค้าให้เร็วพอตามความต้องการของตลาด เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีไอเดียอะไรที่อยากให้โลกนี้ได้รู้แล้วก็ ปล่อยมันออกมาเถอะค่ะ วันนี้มันอาจยังไม่ดีพอ หรือแม้แต่อาจจะถูกใครว่าเอาได้ก็จริง แต่นี่ก็เป็นก้าวแรกที่เร็ว ที่ได้เรียนรู้ ที่ได้กล้าที่จะก้าว และจากนั้นก็พัฒนาโดยไม่ย่อท้อ ยิ่งล้มเหลวเร็วเท่าไหร่ ยิ่งล้มเหลวมากเท่าไหร่ คุณยิ่งเรียนรู้ ยิ่งพัฒนาเพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จได้เร็วเท่านั้น โปรดจำเอาไว้ว่า ก่อนความสำเร็จย่อมต้องล้มเหลวเสียก่อน เพราะฉะนั้นจงอย่ากลัวที่จะล้มเหลว ขั้นที่ 4 ทำลายหรือถูกทำลาย หรือว่าให้เข้าใจง่ายก็คือ เป็นผู้ทำลายหรือเป็นผู้ถูกทำลายนั่นเองค่ะ รู้สึกเหมือนกันบ้างหรือเปล่าคะว่า โลกของเราหมุนเร็วเสียจริงๆ แป๊บๆก็หมดปีหนึ่งไปง่ายๆเสียอย่างนั้น สิ่งนี้เป็นตัวบอกเราว่า ถ้าเรายังจมจ่อมอยู่กับวิธีการเดิมๆ กระบวนการเดิมๆ ขั้นตอนเดิมๆอยู่แล้วก็ เราจะเดินช้าลงนั่นเองค่ะ ถ้าเราไม่ทำลายกฎเกณฑ์เดิมๆลงไป แล้วหันมาใช้ประโยชน์ของเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือสิ่งใหม่ๆ ที่โลกนี้มีอยู่ เราอาจจะถูกทำลายลงไปได้ง่ายๆนั่นเอง สิ่งนี้คือส่วนหนึ่งของธรรมชาติ เหมือนอย่างที่เราได้เรียนรู้และฝังแน่นยึดติดกับประสบการณ์ของมนุษย์ว่า เราคาดหวังว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งจะตามมาหลังจากสิ่งสิ่งหนึ่งผ่านไปอยู่ตลอดเวลา ก็เหมือนกับการนับหนึ่งไปถึง100นั่นแหละค่ะ ถ้าหนึ่งคือที่ที่เราย่ำอยู่ในขณะนี้100ก็คือที่ที่เราจะไปให้ถึงนั่นเอง และการจะไปสู่100นั้น เราต้องผ่าน2 3 4 ไปเรื่อยๆ ทีละตัว จนกว่าเราจะไปถึงเป้าหมายที่เราได้ตั้งเอาไว้ อย่างที่ขั้นนี้ได้กล่าวมาว่า มันคือการเป็นผู้ทำลาย หรือเป็นผู้ถูกทำลาย ซึ่งมีความหมายหลายนัยยะ ซึ่งอยากจะให้เข้าใจว่าการเป็นผู้ทำลายนั้น เราทำลายได้หลายอย่างด้วยกัน ทำลายความเคยชินเก่าๆ แล้วสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้น ตัวอย่างเช่น ทุกวันนี้น่าจะไม่มีใครใช้โปรแกรม Lotus 123 กันแล้ว ทุกคนต่างหันมาใช้โปรแกรม Microsoft Excel กันมากกว่า หรือบางคนอาจจะไม่รู้จักโปรแกรม Lotus 123 เลยก็ว่าได้ ซึ่งเจ้าโปรแกรมตัวนี้ก็คือโปรแกรม Spreadsheet ที่เคยรุ่งเรืองสุดๆ เมื่อสมัยยุค 80 นั่นเองค่ะ เมื่อครั้งนั้นเป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นมา แต่วันหนึ่งก็ต้องถูกทำลายลงไป และถ้า Excel ไม่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ตัวมันเองก็จะถูกทำลายลงไปได้เหมือนกันค่ะ ขั้นที่ 5 วัดความสำเร็จด้วยการลองปล่อยให้เป็นอิสระ สิ่งนี้คืออะไร เรื่องนี้เกิดขึ้นมานานแล้ว ด้วยการพยายามพัฒนาสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้น ขอยกตัวอย่างเรื่องของ Steve Jobs ที่ได้พยายามพัฒนาเครื่องคอมพิวเตอร์ Macintosh ขึ้น โดยการนำเอาทีมงาน 20 คนจับมาไว้รวมกัน จากนั้นก็แยกทีมนี้ออกไว้ต่างหากจากทีมงานอื่นๆของบริษัท เสร็จแล้วก็ปล่อยให้พวกเขาทำอะไรหรือพัฒนาอะไรก็ได้ตามใจชอบ เรียกว่าให้อิสระและมีอิสระอย่างเต็มที่ในการคิดในการทำจนกว่าพวกเขาจะทำสิ่งใหม่ให้เกิดขึ้นมา เช่นเดียวกัน Google เองก็เอาแนวความคิดนี้มาใช้ พวกเขาเองก็มีทีมงานที่เรียกว่าแยกออกมาเป็นอิสระไม่ต้องมีกฎเกณฑ์อะไร สิ่งที่พวกเขาต้องทำก็คือ ทดลองหรือหาแนวคิดใหม่ๆ ทำมันให้เกิดขึ้นมาเช่นกัน ขั้นตอนนี้บอกกับคุณว่า บางครั้งหากคุณเป็นเจ้าของบริษัท คุณเองก็ต้องปล่อยให้ทีมงานของคุณเป็นอิสระจากกฎเกณฑ์บางอย่าง เพื่อค้นหาสิ่งใหม่ๆบ้าง หรือถ้าจะว่าเกี่ยวกับตัวคุณเองแล้ว บางครั้งคุณก็ต้องยอมปล่อยให้ตัวเองมีอิสระที่จะคิดที่จะทำเพื่อนำความสำเร็จมาสู่ชีวิตของคุณบ้างนั่นเองค่ะ ขั้นที่ 6 จงใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี อย่างที่เราๆท่านๆได้เห็นกันมาแล้วว่า อาชีพหลากหลายที่เคยมีมาในอดีต บางอาชีพกำลังสูญหายไป อันเนื่องมาจากเทคโนโลยี สิ่งนี้บอกกับเราว่าเทคโนโลยีนั้นเป็นสิ่งที่ให้คุณแน่ ถ้าเรารู้จักวิธีการและใช้มันให้เกิดประโยชน์ และเป็นโทษแน่ ถ้าเราไม่รู้จักใช้มัน หรือปล่อยให้มันกลืนกินเรา จากวันวานเห็นหรือไม่ว่าเทคโนโลยีช่วยให้เราสามารถทำงานได้เร็วมากกว่าเดิม เร็วกว่าเดิม ได้ผลงานเพิ่มขึ้น โดยไม่ต้องเพิ่มงานให้ตัวเอง แล้ววันนี้เราใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์แก่เราแล้วหรือยัง ทุกวันนี้เราอาจยังเห็นผู้คนที่ทำงานในแบบเดิมๆ หรือใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า out of date สิ่งที่ล้าสมัยไปแล้วในการทำงานอยู่ก็เป็นได้ ซึ่งนั่นก็ไม่เป็นไรที่คุณจะยังใช้สิ่งเหล่านั้นอยู่ แต่ถ้าหากคุณต้องการสร้างความรุ่งโรจน์ให้กับธุรกิจ หรือช่วยให้คุณประหยัดเวลาได้มากขึ้นแล้วก็ การมองหาเทคโนโลยีใหม่ๆ มาช่วย ก็เป็นสิ่งที่ดีทีเดียว ทั้งนี้ไม่ได้บอกว่าเราจำเป็นจะต้องตามกระแสนะคะ เช่นว่าเห็นเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆ ก็จะซื้อจะใช้ตามเขาให้ได้ท่าเดียว อะไรที่มากเกินไป หรือไม่รู้วิธีใช้ที่เหมาะสม ก็ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ แต่อาจจะทำให้เกิดโทษขึ้นมาแทน เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้จึงบอกกับเราว่า เราควรที่จะติดตามเทคโนโลยีบ้าง และจงใช้มันให้เกิดประโยชน์แก่เรานั่นเอง เทคโนโลยีพัฒนาแทบทุกวันอยู่แล้ว เพราะมีเทคโนโลยี108,000 สิ่งที่กำลังดำเนินไปและพัฒนาไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์สารพัดโปรแกรม เกมคอมพิวเตอร์ไม่รู้กี่เกมต่อกี่เกม ระบบนำทางและระบบอะไรต่างๆมากมายที่กำลังพัฒนาขึ้น เราต้องรู้จักที่จะเลือกเฟ้นให้ถูก และใช้ให้เหมาะสมกับงาน กับธุรกิจ กับสิ่งที่เราต้องการ เพื่อที่จะช่วยให้งานของเราง่ายขึ้น สะดวกขึ้น และเป็นไปได้เร็วขึ้นนั่นเองค่ะ ขั้นที่ 7 จงถามผู้รู้และลูกค้าของท่าน หรือขอความช่วยเหลือจากลูกค้าของท่าน การทำงานใดๆก็ตาม ใช่ว่าเราจะรู้ไปเสียหมดทุกอย่าง บางสิ่งใหม่ บางสิ่งที่เราไม่เคยรู้ แต่อาจมีคนอื่นรู้อยู่แล้วก็เป็นได้ จงอย่ากลัวที่จะถาม สิ่งที่เราได้มาก็อาจจะเป็นแค่คำปฏิเสธที่จะช่วยเหลือ หรือไม่เราก็อาจได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดี จนไม่น่าเชื่อก็เป็นได้ ถ้าหากว่าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือกำลังคิดที่จะเป็นแล้วล่ะก็ การสร้างชุมชนผู้ชื่นชอบ การทำให้ลูกค้ามีความผูกพันแน่นเหนียว หรือแม้แต่ทำให้พวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจคุณได้ นี่เรียกว่าเป็นการประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของธุรกิจเลยทีเดียว จงจำไว้ว่าลูกค้าคือสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุด นี่เป็นเหตุว่าทำไมเราจึงเห็นระบบการประเมินความพึงพอใจอยู่อย่างเนืองนิดในธุรกิจปัจจุบันนี้ นั่นเพราะเขาอยากรู้ว่าลูกค้าของเขาคิดอะไรอย่างไรต่อสิ่งที่ได้พบเจอ ต่อประสบการณ์ ต่อการใช้บริการหรือการซื้อสินค้าใดๆนั่นเอง ดังนั้นถ้าเป็นตัวคุณ ลูกค้าของคุณ คุณก็ควรที่จะถามเขาบ้างว่าเขารู้สึกอย่างไร หรือแม้แต่การบอกเล่าเรื่องราวความต้องการของคุณ เป้าหมายในอนาคตของคุณ ผลิตภัณฑ์ในอนาคตของคุณ เช่นว่าคุณคิดว่าจะทำอะไร พัฒนาอะไรต่อไปเป็นต้น การถามลูกค้านั้นเป็นการช่วยคุณได้มากมายเลยทีเดียวค่ะ บางครั้งมันทำให้คุณมองเห็นทิศทางที่คุณควรจะไป และนอกจากจะทำให้คุณประสบความสำเร็จแล้ว สิ่งที่คุณกำลังคิดจะสร้างสรรค์นั้น ก็เป็นสิ่งที่ลูกค้าของคุณต้องการด้วยเช่นกันนั่นเอง เรียกว่าคุณสามารถที่จะทุ่มเทพลังทั้งหมดไปในทิศทางที่ถูกต้อง โดยไม่ต้องเดาสุ่มว่าทำออกมาแล้วจะมีใครชอบไหมนั่นเองค่ะ ก็แล้วคุณพร้อมที่จะให้ลูกค้าทำงานช่วยคุณหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูขั้นสุดท้ายกันเลยค่ะ ขั้นที่ 8 มองหาเป้าหมายที่สูงขึ้นไป ใช่แล้วค่ะ เราต้องก้าวต่อไป ก้าวต่อไปข้างหน้า ก็เมื่อเราสามารถสำเร็จได้ในจุดจุดหนึ่งแล้ว ทำไมเราจะสำเร็จในจุดที่สูงกว่านี้ไม่ได้เล่า การตั้งเป้าหมายของธุรกิจให้สูงขึ้น ถือเป็นปัญหาที่เรียกว่า ยากที่สุดก็ว่าได้ นั่นเพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจะเป็นผู้ท้าทายตัวเราเอง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าจะทำก็ได้ ไม่ทำก็ได้ ดังนั้นคนส่วนใหญ่ก็เลยไม่ทำดีกว่า เพราะมันสบายกว่านั่นเอง การตั้งเป้าหมายให้สูงกว่าในอดีต เป็นสิ่งที่ทั้งน่ากลัวและท้าทายจริงๆ ลองคิดดูสิว่า ถ้าวันนี้เราเคยมีเป้าหมายไว้อย่างหนึ่งแล้ว และบางทีเราอาจจะยังไปไม่ถึงเป้าหมายนั้นเลยด้วยซ้ำ สิ่งที่เราสามารถเลือกทำได้ก็คือ ตั้งเป้าหมายให้ต่ำลง เพื่อไปให้ถึงได้ง่ายขึ้น หรือไม่งั้นก็ตั้งเป้าหมายให้สูงขึ้น แล้วพยายามให้มากกว่าเดิม เรามีชีวิตอย่างที่เราเลือกค่ะ ซึ่งอาจจะฟังดูสวนทางกับที่หลายต่อหลายคนพร่ำบ่นในชีวิตว่าตัวเองไม่มีทางเลือก ลองไม่เข้าข้างตัวเองดู ลองพิจารณาดูอีกครั้ง แล้วจะเห็นจริงจังว่าเรามีชีวิตอย่างที่เราเลือก ถ้าวันนี้เป้าหมายที่ตั้งไว้ต่ำเกินไป ลองขยับมันขึ้นไปอีกนิดเป็นไร ลองตั้งเป้าหมายให้สูงกว่าสิ่งที่เราต้องการดู ให้ลองนึกง่ายๆว่า ถ้าเราอยากเก็บเงินไปเที่ยวต่างประเทศ เราอาจจะต้องมานั่งนึกว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ราคาประมาณเท่าไหร่ สมมุติว่ารวมๆแล้ว ค่าใช้จ่ายน่าจะประมาณ 100,000 บาท เราก็ควรตั้งเป้าหมายว่าเราจะเก็บเงินให้ได้มากกว่านั้นสักหน่อย เพราะนั่นนอกจากจะทำให้เรามีพลังเพิ่มขึ้นในการที่จะทำแล้ว มันยังเป็นการทำเผื่อไว้สำหรับบางเงื่อนไขที่เราอาจจะตกหล่นไปไม่ได้นำเก็บมาคิดนั่นเองค่ะ ซึ่งบันไดทั้ง 8 ขั้นนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจไม่มากก็น้อยนะคะ ขอให้เป็นปีที่รุ่งโรจน์สำหรับทุกๆคนที่ได้เข้ามาฟัง ได้สนใจ ได้เริ่มคิด ได้เริ่มมองเห็นคุณค่าของตัวเอง มองเห็นศักยภาพของตัวเอง แล้วเริ่มที่จะตั้งเป้าหมายที่เป็นหลักชัยในการเดินทางของชีวิตค่ะ และไม่ว่าเป้าหมายจะไกลแสนไกลแค่ไหน ทุกอย่างยอมเริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอ ขอให้เป็นก้าวที่มั่นคง และเป็นก้าวที่มั่นใจ ก้าวที่พร้อมจะฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายนั้นๆค่ะ และนี่ก็ถือว่าเป็นบันไดขั้นพื้นฐานแบบสรุปให้ฟังกันเท่านั้น ในปีหน้าเราจะมากันเต็มๆกับเรื่องราวดีๆที่จะนำมาฝากกันค่ะ ถ้าใครชอบเรื่องราวเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูด กฎแห่งความสำเร็จ วิธีการที่จะช่วยให้เราเข้าใจเรื่องพลังจิตใต้สำนึกมากขึ้น และเข้มข้นขึ้น และการใช้พลังความคิดให้เกิดผลดีกับตัวเองได้อย่างไร คอยติดตามฟังกันในปีหน้านะคะ ทางเราขอขอบคุณเป็นอย่างสูง ขอสวัสดีปีใหม่ ขอให้คุณพระคุ้มครอง ขอให้สมหวังดั่งใจคิด และขอให้มีชีวิตที่รื่นรมทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ